สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ฟุตบอลไทยลีก สอง หรือเมืองไทยลีกนะครับ นัดที่ สิบสี่ ก็จะคิกออฟกัน ในวันนี้ จนถึงวันอาทิตย์นะครับ วันพรุ่งนี้ นะครับผม แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีแข่งไปหนึ่งคู่นะครับ มีแข่งไปหนึ่งคู่ก็นัดสุดสัปดาห์เนี่ยครับ เป็นนัดที่ สิบสี่ จ่าฝูงหัวตารางนะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านถล่มจันทบุรี เอฟ ซี ไปหกประตูต่อสองนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลย ก็ มีใบแดงด้วยนะครับ ทีมละหนึ่งใบแดง ก็ทำให้แพร่ยูไนเต็ดนำโด่งเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ ก็ถือว่านำโด่งนะครับ เพราะว่าแต้มแต้มห่างเหลือเกินนะครับ แพร่ยูไนเต็ดในแข่ง สิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ สามสิบสี่ แต้มนะครับ ทิ้งรองจ่าฝูงอย่างอยุธยายูไนเต็ดอยู่โอ้เก้าแต้มนะครับ อยุธยาในแข่ง สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับแหมสถิติดีมากเลยนะครับ อยุธยาในห้านัดล่าสุด สาม นัดล่าสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับ อยุธยาเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยจะมีโปรแกรมแข่งขันกับพลังการ เอฟ ซี นะครับ จะคิกออฟกับพลังการ เอฟ ซี ในเวลา หนึ่งทุ่มตรง ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมก็คือวันอาทิตย์นี่แหละฮะ ครับ ก็อันดับที่สามนะครับ ก็นี่ก็มาแรงเช่นกันนะครับ มหาสารคาม เอส บี ที นะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนเท่ากันกับอยุธยาเช่นกันนะครับผม มหาสารคาม เอส บี ที เนี่ยจะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับ โปลิศเทโรเนี่ยเพิ่งปลดโค้ชวังออก ก็คือโค้ชวังลาออกนะครับ แยกทางกันนะครับ ทำทีมไม่เข้าเป้านะครับ เพราะว่าโปลิศเทโรเนี่ยยังอยู่หลังท้ายอยู่ครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ในล่าสุดนะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะครับ มีอยู่ สิบสี่ แต้มนะนี่นี่คือผลงานของโปลิศเทโรนะครับ ส่วนสารคามเนี่ยมหาสารคามเนี่ยโอ้ผลงานดีครับอันอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ อ่าแล้วก็ ที่ ผิดความคาดหมายนิดนึงก็คือชลบุรี เอฟ ซี นะครับ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางครับ ก็ยังยังอยู่ในโซนเพลย์ออฟนะครับ ก็คือเมืองไทยลีกเนี่ยจะเอาลำดับที่ สาม ถึงที่หกนำมาเพลย์ออฟกันอีกทีนะครับ เพื่อหาทีม ขึ้นชั้นไปไทยลีกหนึ่งตามอันดับที่หนึ่งและที่สอง ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวตอนนี้ในหลักการเป็นอย่างนั้นอยู่ครับผม ชลบุรีแข่ง สิบสาม ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สี่นะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับเอออาทิตย์นี้ ชลบุรีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด เอฟ ซี นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของภาคตะวันออกไปครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับอ่าฉลามชล อันดับที่ห้านะครับเนี่ยเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับของทีมของโตโน่กำลังใจล้นหลามเลยครับอืม ต้องอย่างเงี้ยครับต้องต้องอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่ดี ดีงามในในวงการฟุตบอลนะครับในฟุตบอลนะครับเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่แหม โตโน่เนี่ย ก็คือทางทีมเกษตรเนี่ยเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นี่ หรือนาคามรกตเนี่ยมอบให้กับโตโน่ทำทีมจนถึงเนี่ยเลยครับสิ้นสุดฤดูกาลเลยครับเป็นของโตโน่เลยอะไรประมาณนี้ก็มีการอัพเงินเดือนให้นู่นนี่นั่นให้อะไรประมาณนี้ฮะก็ไปติดตามในชมในเพจใหญ่ๆหรือ ในเพจของเกษตรศาสตร์ได้นะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ได้นะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่ห้านะครับแข่งสิบสามชนะห้าเสมอหกแพ้สองนะครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับนัดที่แล้วเราไปแพ้มหาสารคามมานะครับก็ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนัดนี้เอาใหม่นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ ฟุตบอลเนี่ย ต้องมองอนาคตนะมองปัจจุบันถึงอนาคตนะครับผม อาทิตย์นี้ไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับโอ้โหไปเยือน ทีมบ้านเกิดแอดนะครับก็เชียร์ทั้งสองทีมเลยนะเนี่ย ก็ ตรงกับเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้นะครับวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนพอดีเลยเนาะวันนี้สิ้นสิ้นเดือนของพฤศจิกายนนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ ที่ สนามวิไลพละนะครับที่ศรีสะเกษไปเชียร์นะครับ ลำดวนเพลิง เอฟ ซี ไปเชียร์เยอะๆนะครับไป ไปดูโตโน่ด้วยมั้งกัน <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับแข่งสิบสามชนะสี่เสมอหกแพ้สามนะมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับอืมก็เป็นรองเชียงใหม่แล้วก็ลำปางแล้วก็พลังการอยู่หนึ่งแต้มนะครับก็ อยู่หนึ่งลำดับว่างั้นเถอะ มีสิบแปดแต้มเท่ากับเชียงใหม่แล้วก็ตามหลังพลังการ เอฟ ซี แล้วก็ลำปาง เอฟ ซี อยู่หนึ่งแต้มนะครับทีมนั้นก็มีสิบเก้าแต้มนะเนาะ อ่ะต่อไปนะครับบางกอก เอฟ ซี นะแอดมินต้องไปให้ได้ครับสนาม สนามบางมดใช่ไหมฮะ ที่ถ่ายภาพมาโอ้สวยมากครับสวยมากครับบางกอก เอฟ ซี นะครับณขณะนี้อยู่ลำดับที่หกนะครับ ลำดับที่หกของตารางแข่งสิบสามชนะหก เสมอสองแพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับ <coughs> อาทิตย์นี้บางกอก เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับพัทยายูไนเต็ดนะครับอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับก็ ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปเชียร์กันได้นะครับบางกอก เอฟ ซี นะครับ อันดับต่อไปนะครับพลังการ เอฟ ซี นะครับมีสิบเก้าแต้มนะครับอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับเป็นรองบางกอก เอฟ ซี อยู่หนึ่งแต้มนะครับ แข่งสิบสามชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สองมีอยู่สิบเก้าแต้มก็ผลงานห้านัดล่าสุดดีนะครับดีนะครับพลังการ เอฟ ซี เนี่ย อาทิตย์นี้พลังการ เอฟ ซี เนี่ยจะเปิดบ้านอขอขออภัยนะครับพลังการ เอฟ ซี เนี่ย จะไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดนะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นคู่สุดท้ายของของของอาทิตย์นี้ว่างั้นเถอะของนัดนัดที่สิบสี่เนี่ยเป็นคู่สุดท้ายประจำวีคนี้ สิบเก้านาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับวันวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับอ่า ลำดับต่อไปคือลำปาง เอฟ ซี นะครับแต้มเท่ากันเลยครับกับพลังการนะครับสิบเก้าแต้มแข่งสิบสามชนะห้าเสมอสี่แพ้สี่นะครับ อยู่ลำดับที่แปดของตารางนะครับ ลำปาง เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี แม่สุพรรณบุรีน่าจะไม่เอาละมั้งเนี่ยจะยังไงกันแน่นี่ทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็จะเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ สุพรรณบุรีนี่ยังมีแต้มแค่แต้มเดียวนะครับ เอ่อก็คือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยไม่ชนะเลยครับเสมอแค่แค่แค่นัดเดียวนอกนั้นแพ้รวดเลยครับไปเยือนลำปาง เอฟ ซี นะครับ เย็นนี้ครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ขอให้สุพรรณบุรีเก็บแต้มได้นะครับผมไปแบ่งแต้มมากับลำปางหรือว่าเก็บสามแต้มมาก็ได้นะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับอยู่ลำดับที่เก้าของตารางนะครับแข่งสิบสามชนะสี่เสมอหกแพ้สามนะครับมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับเท่ากับศรีสะเกษยูไนเต็ดเลยนะครับ สำหรับคิวของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ จะต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้ไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้กับวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ โดยสมุทรปราการเนี่ยยังยังรูดมหาราช แต่ว่าแต้มเหนือกว่าสุพรรณบุรีแน่นอนครับสิบแต้มนะครับแข่งสิบสามชนะสองเสมอห้าแพ้หกนะครับ มีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับสำหรับสมุทรปราการซิตี้เนี่ยอยู่ลำดับที่สิบเจ็ดนะครับ อ่า อ่าศรีสะเกษไปแล้วนะครับศรีสะเกษจะไปต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์นะครับมาดูตราด เอฟ ซี นะครับ ตราด เอฟ ซี เนี่ย วูบวาบวูบวาบอยู่พักหนึ่งนะครับไปเยือนฉลามชลนะครับอ่าก็ ติดตามรับชมกันได้นะครับนี่นี่คือ ตารางทั้งหมดนะครับตารางทั้งหมดในในล่าสุดนะครับก็เมื่อคืนนี้ก็แพ้อยู่ได้ถล่มจันทบุรีไป ราบคาบเลยครับว่างั้นเหอะ เอาไปดูชัยนาทฮอร์นบิลนะครับอ่านกใหญ่ทีมชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ โยอยู่ลำดับที่สิบหกของตารางนะครับแข่งสิบสามชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอแปดแพ้สี่ออกไปทางเสมอซะเยอะนะครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ตามหลังโปลิศเทโรอยู่สามแต้มนะครับพัทยาด้วยนะครับอีสานพัทยาด้วยสามแต้มเช่นกันนะครับ นี่คือชัยนาทฮอร์นบิลไปเยือนใครหรืออย่างไรอ๋อต้อนรับการไปเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการไปเยือนของนครศรียูไนเต็ดตรงกับวันนี้นะครับเวลาหกโมงเย็นนะครับมาดูตารางของนครศรีอยู่ลำดับที่สิบสองของตารางนะครับวูบวาบ อยู่ช่วงหนึ่งนะครับของนครศรียูไนเต็ดหลังจากเปลี่ยนโค้ชธงชัยมาอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะดูดีขึ้นนะครับ จากลำดับที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเนี่ย เด้งขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับแสดงว่า น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร น่าจะมีเส้นทางที่ดีต่อไปนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเด็ก เข้าสู่ในโซนเพย์ออฟนะครับ แข่งสิบสามชนะสี่เสมอสามแพ้หกนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับโอ้ขอให้ได้เก็บสามแต้มไปเรื่อยๆนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับอยู่ใน สไลด์ที่สองนะครับอ่ะตามมาครับเดี๋ยวเพื่อดูชัดๆอ่ะตามมาครับผม ครับโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ สิบสี่ นะครับของเมืองไทยลีกหรือไทยลีก สอง ก็เป็นไปตามนี้เลยครับอ่า ก็จะคิกออฟกันระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า คือเมื่อวานนี้จนถึงวันที่หนึ่งนะก็ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ แพร่ยูไนเต็ดผ่านไปแล้วครับถล่มจันทบุรีไป หก ประตูต่อ สอง ชัยนาทฮอร์นบิลต้อนรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดลำปาง เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี มหาสารคาม เอส บี ที ต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร ศรีสะเกษยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นี่คือคู่ของวันนี้นะครับก็คือวันเสาร์นะครับ ตามเวลาดังกล่าวแล้วครับแข่งกันสองช่วงนะครับ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ คู่วันอาทิตย์นะครับมีอยู่สี่คู่ดังนี้นะครับเชียงใหม่ ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้นะครับบางกอก เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ด ชลบุรี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของตราด เอฟ ซี และ อยุธยายูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี นี่คือคู่วันอาทิตย์นะครับวันพรุ่งนี้เตะกันอยู่สองช่วงเช่นกันนะครับ สิบแปด และ สิบเก้า นาฬิกานะครับอ่ะติดตามรับชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเมื่อแข่งขันเสร็จแล้วก็แอดมินก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ